หลังจากที่เราพักกันไปสักครู่นึงแหละนะครับลงจากกองช่องไปแหล่งูเลยไปแล่ว่าแถวลังท่านนี่เรามีหรือไม่บ่บันลังท่านนี่เราก็ป้ารกชัดอยู่เหมือนกันนะครับเต็มนี่บางตีนี่งูอยู่บนหัวเป็นปานมันจะหมดพลัดไปไล่ตัวแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ผิดตั้งเพครับนะครับเก็บใส่หม้อมาแล้วนะครับต้มเรียบร้อยนะครับถ้างูแถวนี้มาเป็นปานไม่แต่ถ้างูแถวบ้านฐานตรงระวังพ้นตกตกนะครับระวังสัตว์เลยการข้าวบ้านคาบมังนะครับงูมังแมงป่องมังระวังกันไว้ถวยมันก็ระวังบางทีมันยบอยู่ในเกือกนะครับใส่เกือกก็ไปป้างถวยมันต่อยตุ้มขึ้นมาตีนบวมได้ระมัดระวังกันด้วยครับช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่องส่งโรยยี่สิบหกนะครับติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าตื่นเช้าก็มาชงโกปีกินเปล่าพอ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 เสร็จแล้วก็หนังเปิดทีวีช่องช่องร้อยยี่สิบหกดูช่องระนองแชนแนลชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของจังหวัดระนองบ้านเรานะครับหลังจากพลาดในช่วงของตีแปดหัวเช้าสองทุ่มนะครับท่านก็สามารถรับชมได้อีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในช่วงของการนำเทปเก่าหมออากาศไม่ก็จะเป็นบ่ายซ่องกับบ่ายซ้ำและก็ตีซ่องถึงตีซ้ำหัวหลุงนะครับใครที่นอนดึกๆก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่องส่งโรยยี่สิบหกส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้ม IPM กันที่ก็สามารถไปติดตั้งกันได้ตามร้านติดตั้งการรับสัญญาณดาวเทียมทั่วไปถ้าแก่ๆกับระนองแชนแนลเราก็ร้านบุตรอะไรการไฟฟ้านะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด สอง สอง แปด ห้า ศูนย์ครับ มาถึงเรื่องของเทศบาลเมืองระนองนะครับเขาจะได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนโดยเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็เป็นการเลือกตั้งของชุมชนตลาดเก่านะครับบางคนก็ตามมาลาดเก่าอยู่แถวในลาวลาดเก่าก็คือสี่แยกธนาคารกรุงเทพใกล้ๆกับศาลเจ้าไต่เตี้ยเอียงนะครับจะมีลาดเก่าแต่น้องเรามีหลายลาดลาดเก่าลาดบางซานลาดหมาลาดแขกลาดไม่ลาดผ่านยุ่งนะครับนั่นบางคนก็ว่าแล้วลาดแขกอยู่ไหนใช่ไหมหยุดลาดแขกก็แยกระนองธานีลาดแขกลาดลาดบางซานก็ลาดสดลาดเก่าสี่แยกตรงนั้นแหละนะครับในส่วนของลาดไม่นูสี่แยกหลังซานตลาดหมากับข้างธนาคารออมสินนะครับชุมชนตลาดเก่ากับเขาจะได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนโดยนายบุญชัยทรงประจักษ์กุลหรือว่าโกชัยเจ้าของร้านโจรอักซ่อนก็ได้รับความไว้วางใจได้รับเลือกเป็นประธานชุมชนตลาดเก่าเป็นสมัยแรกโดยมีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนออกเสียงจำนวนสี่สิบห้าคนครับ เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมากับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าตีห้าวันชายที่ศาลเจ้าไต่เตียงได้มีการจัดการเลือกตั้งประธานชุมชนและก็คณะกรรมการชุมชนของชุมชนตลาดเก่าเพื่อแทนจุดเก่าที่หมดวาระลงไปโดยมีนายสันติสุภสินทาวรรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองนายสมศักดิ์สุทธิรัตน์รองนายกเทศมนตรีเมืองระนองและก็นายนฤทธิ์น้อยรัตน์ครับรองนายกอีกคนหนึ่งนะครับพร้อมด้วยนายส้นชัยอุยเตเกงนายวิรัตอุยเตเกงเหมือนนึกนายวิรัตรมเย็นวะนายวิรัตอุยเตเกงนะครับนายทวีวัฒน์ตันเทวีและก็นายวันชัยโชครุงโชครุงเจริญท่าวรสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองและก็ประชาชนในชุมชนเข้าร่วมในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน สำหรับการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับมีผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อออกเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนจำนวนสี่สิบห้าคน และก็ในเวทีประชาคมของชุมชนตลาดเก่าก็ได้เสนอผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการจำนวนเก้าคน นะครับเก้าคนคือพอดีพอดี จับจำนวนที่พึงมีพึงได้ หลังจากนั้นกับคณะกรรมการชุมชนทั้งเก้าคนก็ได้มีการเลือกประธานชุมชน ผลปรากฏว่านายบุญชัยอุทรงประจักษ์กุลได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานชุมชนตลาดเก่าคนต่อไปนะครับและก็เป็นคนใหม่ ด้านนายบุญชัยทรงประจักษ์กุลประธานชุมชนลาดเก่าก็บอกว่าตนเองต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ไว้วางใจเลือกตนเองให้เป็นประธานชุมชนตลาดเก่าแห่งนี้เพราะตนเองโดยกำเนิดจริงๆแล้วก็เป็นชาวชุมชนบากซานแต่ก็มาเติบโตทำมาหากินในชุมชนตลาดเก่าและก็ชุมชนตลาดเก่านี้ก็เป็นชุมชนหนองไม้ซึ่งจัดตั้งก้อนชุมชนลาดมาหนึ่งชุมชนโดยชุมชนนี้ตนเองคิดว่าเป็นชุมชนที่เติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากในส่วนปัญหาของชุมชนอยากจะให้ได้รับการแก้ไขอย่างเร็วไวก็คือปัญหาเรื่องของไฟฟ้าข้างน้นที่ยังให้แสงสว่างยังไม่ค่อยเพียงพอขนาดอยู่ในลาดพี่น้องเออแสงสว่างยังไม่เพียงพอแต่ตามโจกตามโจยไม่ต้องพูดถึงท่านนายกแน่ คือเรื่องปัญหาไฟฟ้าข้างน้นนะครับและก็ในเรื่องของฝ้าท่อระบายน้ำริมทางเดินฟุตบาทอยากให้ทางเทศบาลได้ช่วยจัดระเบียบในครั้งนี้ด้วย
สวัสดีครับ ผมบุญชัยทรงประจักษ์กุล หรือเรียกกันชื่อเล่นๆว่าฉายครับ อยู่ร้านช้อนอักษร วันนี้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนตลาดเก่าชุดใหม่ ก็ได้รับเกียรติได้รับความไว้วางใจ เลือกตั้งกรรมการกันขึ้นมาเก้าคนและในกรรมการเก้าคนก็เลือกประธาน ผมก็ได้รับหน้าที่ เป็นประธานชุมชนตลาดเก่า ในวันนี้เองสดๆร้อนๆครับ การเป็นกรรมการชุมชนคือการได้ทำงานร่วมกับชุมชนและก็ทำงานร่วมกับเทศบาลเมืองระนอง เหมือนกับเป็นสื่อกลาง ที่คอยช่วยเหลือเทศบาล หลายๆเรื่องนำปัญหาของชุมชน ที่มี จากชาวบ้านจากร้านค้าต่างๆ ไปบอกกล่าวให้ทางเทศบาล ในขณะเดียวกันทางเทศบาลมีเรื่องราวอะไรต้องการความช่วยเหลือต้องการความร่วมมืออะไร ก็ บอกพวกเรามาพวกเราก็มาช่วยกัน เพราะฉะนั้น ก็หวังว่าในสองปี ที่ผมและก็คณะกรรมการอีกเก้าท่านจะทำงาน ก็คงจะได้รับความร่วมมือ จากพี่น้องชาวชุมชนตลาดเก่า ขอบคุณครับ
สำหรับปัญหาในชุมชนตลาดเก่านี่มีปัญหาอะไรที่ต้องเร่งด่วนแก้ปัญหาเร่งด่วนบ้างครับปัญหา
ปัญหาจริงๆในชุมชนตลาดเก่านี้ค่อนข้างจะเรียกว่าน้อยมาก ที่เห็นเห็นอยู่ก็มีฝาท่อนะฮะฝาท่อสายเส้นถนนเรืองราษฎร์ ซึ่งมันจะมีอาการชำรุดเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะอันตราย บางบ้านเขาก็ทำไว้หยาบๆเอาอะไรไปปูซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะเร่งรัด เร่งด่วนแล้วก็แก้ไข เรื่องที่สองก็แสงสว่าง ซึ่งถือว่าเป็นถนนเรืองราษฎร์หรือท่าเมืองในตลาดเก่าของเราเนี่ยเป็นเป็นเส้นหลัก เป็นเส้นเมนใหญ่อยากจะให้มีแสงสว่าง ตอนกลางคืนมากกว่านี้ แล้วช่วงก่อนนี้ ในที่ผมสองปีที่ผ่านมาก็มีการงัดแงะคือตัดจากหน้าบ้านเลยครับเปิดจากประตูหน้าบ้านเนี่ยเข้าไปขโมยของในบ้านเลยก็อยากจะให้มีการติดกล้องวงจรปิด นะครับ ในทั่วชุมชนนี้แล้วก็เลยไปถึงตลาดบางซ่านด้วยก็ยิ่งดีครับ แล้วก็คูน้ำก็มีเน่าเหม็น การจราจรก็ค่อนข้างจะติดขัดพอสมควรครับ
นะครับนั่นคือเรื่องของการเลือกตั้งประธานชุมชนลาดเก่าและท่านก็ฝากเอาไว้ว่าชุมชนตลาดเก่านะครับก็มีปัญหาเรื่องของไฟส่องข้างทางนะครับบางครั้งบางคราวในเขตเทศบาลเมืองระนองไฟยังไม่ค่อยเพียงพอความสว่างยังไม่ค่อยมีนะครับก็ขอฝากพี่น้อง ชาวเทศบาลเมืองระนองช่วยกันตรงไหนที่มีปัญหา นะครับแต่ในที่มีปัญหาก็ช่วยกันดูแลแก้ไขนำเสนอให้คณะกรรมการชุมชนได้รับทราบนะครับให้คณะกรรมการชุมชนได้รับทราบแล้วก็นำเสนอเทศบาลเพื่อหาทางในการแก้ไขกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าชุมชนในเขตเทศบาลเมืองระนองซึ่งเดิมมีทั้งหมดสิบเก้าชุมชนตอนนี้ก็จะมีเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งชุมชนเป็นชุมชนที่ยี่สิบนะครับนั่นคือชุมชนอาคารพาณิชย์ และก็วันที่สิบหกพฤษภาคมครับเวลา สิบสามนาฬิกาก็มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนตลาดหลางผักดีนะครับซึ่งชุมชนตลาดหลางผักดีก็อยู่แยกซอยซ่องนะครับวิ่งพรุดกันไปซอยซ่องนะครับพาออกมาทางบางโนนและจะติดอยู่บางโนนแล้วก็ตอนนั้นจะมีตลาดขายผักขายส่งนะครับลาดขายผักขายผลไม้นับแล้วก็มีร้านค้ามากมาย โดย ชุมชนตรอกตลาดหลางภักดีครับได้จะได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนโดยนายสันติโชครุงเจริญท่าวร ก็ได้รับการเลือกให้เป็นประธานชุมชนตรอก อ่าเป็นชุมชนตลาดหลางภักดีนะครับสมัยที่สองโดยมีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนออกเสียงจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนครับ เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมกับเวลาบ่ายโมงที่ชุมชนลาดหลางภักดีครับได้มีการจะได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนและก็ประธานชุมชน ซึ่งผู้เต้น ที่เข้ารวมในการสังเกตการก็มีนายสันติสุภสินทาวรกุลรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองเป็นประธานพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและก็ประชาชนในชุมชนลาดหลางภักดีนะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับมีผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อออกเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับซึ่งในเวทีประชาคมเลือกตั้งก็ได้เสนอชื่อผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการเข้ามาทั้งหมดสิบเอ็ดคนซึ่งก็มากกว่าจำนวนที่พึงมีพึงได้ก็คือไม่น้อยกว่าห้าไม่มากกว่าเก้านะครับถ้าเกินเก้าปุ๊บก็ต้องจะได้มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งทำให้ต้องมีการลงคะแนนเสียงโดยการเลือกตั้งคณะกรรมการเก้าคนจากผู้สมัครจำนวนสิบเอ็ดคน หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วทางคณะกรรมการได้รับการเลือกตั้งทั้งเก้าคนก็ได้มีการคัดเลือกผู้ที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆแล้วก็ได้มีการเลือกนายสันติโชครุงเจริญท่าวรเป็นประธานชุมชน นายสันติสุภสินท่าวรกุลกับรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็กล่าวว่าการจัดตั้งชุมชนก็เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนได้มีการรวมกลุ่มกันในการสร้างกิจกรรมนำเสนอเรื่องราวต่างๆและก็ระดมความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและแก้ปัญหารวมกันซึ่งชุมชน ตลาดภักดีนะครับชุมชนตลาดภักดีก็ถือว่าเป็นชุมชนที่มีความพร้อมซึ่งทางเทศบาลคงจะได้รับฟังทางปัญหาแล้วก็ข้อเสนอแนะของชุมชนรวมกันนะครับพัฒนาแล้วก็ทำงานรวมกันในโอกาสต่อไป ด้านนายสันติโชครึงเจริญท่าวร ก็บอกว่าตนพร้อมที่จะทำงานเพื่อชุมชนรวมถึงจะนำเสนอความเดือดร้อนและความต้องการต่างๆและก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนลาดหลางภักดีที่ไว้วางใจให้ตนเองเป็นประธานชุมชนอีกสมัยโดยปัญหาของชุมชนหลักๆก็คือเรื่องของการทำความสะอาดขยะและก็การจราจรที่หน้าเน้นในช่วงเช้าแล้วก็เย็นก็อยากให้ทางเทศบาลแก้ปัญหาหลักนี้อย่างเร่งด่วน
สวัสดีครับผมสันติโชคลุงเจริญถาวร ขอขอบคุณพี่น้องชาวตลาดล่างภักดี ที่ให้โอกาสผมเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะประสานงานกับหน้าที่เทศบาล ให้พี่น้องแก่พี่น้องพี่น้องชาวชุมชนตลาดภักดีด้วยด้วยดี
สำหรับการปัญหาของพี่น้องชุมชนตลาดล่างภักดีมีปัญหาอะไรที่จะเร่งแก้ปัญหาครับ
ก็คือมาล้างตลาดล้างไอ้ซอยตลาดล่างเนี่ยล้างถนนเนี่ย แล้วก็ทำคูระบายน้ำ
มีปัญหาเรื่ ขยะ
มันก็มีบ้างครับ
ส่วนปัญหาหลักๆมีไหมปัญหาหลักๆในชุมชนตลาดล่าง
อ๋อมันก็มีกับเรื่องไอ้เรื่องความสะอาดเนี่ย อืมอยากให้เทศบาลมาดูแลไอ้ล้างถนนล้างตลาดในเนี่ย ครับ
อยากจะให้เทศบาลมาดูแลในการล้างถนนล้างตลาดใช่ไหมครับ
ครับครับ
ส่วนในการจัดระเบียบการจัดระเบียบรถราที่จอดไม่เป็นระเบียบที่มีวิธีแนวคิดยังไงบ้างครับ
อืมอ๋อตรงนี้เนี่ยก็ อยากจะร่วมมือกับเทศบาลเนี่ยให้ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ให้มันปฏิบัติหน้าที่แบบจริงๆจังๆนะครับ
ท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนชุมชนตลาดล่างไหมครับ
อ๋อ <laughs> ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ
นะครับถึงลาดปักดีตรงนั้นก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการจดจดรถนะครับในการซื้อกล้องของผู้ที่มาใช้บริการซึ่งปกติเลยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเขาจะจัดให้จอดวันคูวันขีนะครับแต่ว่ามีบางคนก็ไม่รู้พรือนะครับอ่านป้ายไม่เป็นหรือว่าก็กูอยากจะจอดกูก็จอดนะครับนะครับไม่ว่าจะสายหรือว่าบางทีก็บอกวันคู่ห้ามจอดก็ไปเห็นรถจอดอยู่นะครับวันขี้ห้ามจอดวันนี้ฉันไม่ได้ขี่ที่ฉันก็จอดได้นะครับก็จอดนะครับแล้วก็บางครั้งบางคราวไม่ขายเองอะไรครับเจ้ารถเข็นมั่งรถเข็นพักมั่งรถผวงมั่งจอดว่าใครเอกอ่านไปทั้งหมดทำให้คนที่จะมาซื้อสินค้าไม่มีที่จอดนะครับเพราะผมเองก็ผ่านไปทางนั้นบ่อยๆนะครับปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนที่ไม่เป็นระเบียบรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่บางที่เขาจะเอารถเข็นมากักไว้นะครับทำให้ผู้ที่จะไปใช้บริการซื้อสินค้าไม่มีที่จอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหารวมกันนะครับอาจจะจัด สถานที่จอดรถนะครับไม่มีสถานที่จอดรถได้เพียงพอสำหรับผู้ไปใช้บริการแต่ว่าแม่ค้าไม่มีที่จอดให้เขาเร็วเขาไม่รู้ไปซื้อตรงไหนเหมือนกันบางที่ขับรถพ้นเลยนะครับไปซื้อตรงนู้นนี่ว่าบ่ายจ้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ กลางล่างจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนกันแล้วก็จะมีการ ประชุมรวมกันนำปัญเสนอปัญหาเหล่านี้แหละไปให้ทางเทศบาลทำการแก้ไขกันต่อไปนะครับ มาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปครับเป็นเรื่องดีที่สมาชิกสภาเทศบาลเขตช่องทำงานได้ขยันมากแจกน้ำให้ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำนะครับเทศบาลเมืองระนองขาดแคลนน้ำประปาอยู่ในเราเห็นในรับโชกับชาวดอกไม้ช่วยงามแต่ละเห็นชาวปากน้ำไปหมอพายนะครับแต่ว่าตอนนี้ชาวปากน้ำหลายคนก็บ่นกันมาแล้วเร็วน้ำหลังค่อยก็ไม่มีน้ำหลังห้อยก็ไม่มีห้อยมาได้เต็มลำเรือห้อยน้ำมันเร็วนะครับค่อยหนูสื่อไปจากลาดทำค่อยเข้มไม่ทันได้ไม่ทันได้ล้างเข้มนะครับ เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่ชุมชนโพตากิ้งสมาชิกสภาเทศบาลเขตซ่องโพตากิ้งก็ได้ออกแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากทางสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองแจ้งประชาชนในเขตชุมชนโพตากิ้งทางชุมชนว่าเนื่องจากปั๊มน้ำเสียและก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซม แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงเป็นเวลาหลายวันจึงจะแล้วเสร็จประกอบกับการขาดแคลนน้ำดิบของการประปาระนองชาวเขตชุมชนโพตากิ้งจะได้รับผลกระทบจากการใช้น้ำในครั้งนี้นะครับอ่ามาดูตำปรื้อบางที่ลืมโซ่น้ำไว้กลางคืนน้ำหมดนะครับตื่นจากก็มาข้าวท่วมปังตำปรื้อดีปีจรายุเตอร์ตัวไก่ตัวมันครับ ชาวเขตชุมชนโพตากิ้งซึ่งได้รับผลกระทบจากการใช้น้ำในครั้งนี้ครับทางเทศบาลเมืองระนองจึงได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นซึ่งก็ได้รับความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองระนองและก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองเขตสองซึ่งก็มีนายทวีวัฒน์ตันเทวีนายวิรัตอุ้ยตะเกงแล้วก็นายวันชัยโชครุ้งเจริญท่าวรครับคอยอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมชนโพตากิ้ง ในด้านนายทวีวัฒน์ตันเทวีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองเขตสองก็เปิดเผยว่าเนื่องจากสำนักงานประปาระนองได้หยุดจ่ายน้ำเพื่อที่จะปรับปรุงซ่อมแซมปั๊มน้ำที่เสียในช่วงระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบแปดพฤษภาคมมันไต่ควยไม้ตำเปลือ ถ้าควยไม้ชุมชนในตำเปลือซ่อมปั๊มตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบแปด ซึ่งส่งผลกระทบให้ชาวบ้านในเขตชุมชนโพตากิ้งไม่มีน้ำใช้เทศบาลเมืองระนองจึงประสานความร่วมมือกันระหว่างสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองและก็พี่น้องประชาชนในเขตชุมชนโพตากิ้งครับโดยทำการออกแจกน้ำดิบด้วยรถน้ำของเทศบาลเมืองระนองทุกบ้านเพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ในเบื้องต้นแล้วและก็ชุมชนใน ต้องการใช้น้ำดื่มให้แจ้งโดยตรงได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองระนอง
สวัสดีครับวันนี้พ่อตะขิงนะครับพื้นที่เทศบาลเมืองเขตสองนะครับผมนายทวีวัฒน์ตันเทวีนะครับสมาชิกเทศบาลเมืองเขตสองนะครับ รวมทั้งนายวันชัยรุ่งเจริญถาวรนะครับเฮเล้งของเรานะครับแล้วก็นายออสนะครับวิรัตอุยตะเข่งนะครับ น้ำของเราเนี่ยน้ำประปาเนี่ยได้ขาดแคลนไปนะครับเนื่องจากปั๊มน้ำเนี่ยได้เสียนะครับก็ทางหน่วยดับเพลิงได้นำน้ำมาบรรเทาทุกข์นะครับให้กับพี่น้อง ชาวพ่อตะขิงนะครับ เป็นเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงบัดนี้นะครับก็ยังไม่เสร็จทีนะครับก็มีเรื่องนิดหน่อยที่อยากจะกราบเรียนด้วยว่าเรื่องน้ำประปาเนี่ยมันเสียช่วงนี้จะเสียบ่อยและเป็นช่วงที่ว่าขาดแคลนน้ำหน้าแล้งนะครับ ที่น้ำประปาดับเพลิงของเราเนี่ยก็รถก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เป็นรถเล็กเลยต้องใช้เวลายาวหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องแล้วก็จากทางผู้บริหารนะครับช่วย กรุณา ของบประมาณนะครับ ติดตั้งเกี่ยวกับรถดับเพลิงชุดใหญ่อาจจะเป็นหมื่นลิตรหรือสองหมื่นลิตรก็ได้แล้วแต่จะขอนะครับก็อยากให้ท่านช่วยกรุณาดูแล พี่น้อง ทางเมืองเทศบาลของเราด้วยนะครับ เนื่องจากนี้ก็ผมก็ขอฝากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับทุกท่านที่มาให้ความร่วมมือแล้วก็มาความช่วยเหลือกับพี่น้องทุกคนในเทศบาลเมืองเขตสองของเราไอ้เรื่องน้ำเนี่ยครับที่เราได้ประเมินกับประปานะครับก็ได้พูดคุยกันบ้างก็คือน้ำเนี่ย
ที่จะขาดแคลนก่อนเพื่อนก็คือน้ำพื้นที่ที่อยู่ในที่สูงนะครับที่สูงเนี่ยน้ำประปาจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ต่ำเนี่ยน้ำประปาจะไหลได้เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับเพราะงั้นในเขตสองกับเขตสามเนี่ยที่ได้ข่าวมาก็คือจะขาดก่อนเพื่อน คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยถ้าขาดปั๊บเนี่ยพ่อตะขิงจะขาดก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเขานิเวศและบริเวณพื้นที่ที่มีที่สูงในเขตเทศบาลเมืองของเรานะครับเพราะงั้นเรามีความจำเป็นจะต้องใช้น้ำประปามากนะครับ ทีนี้รถของเราเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับยังขาดเหลืออยู่ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยเราก็ต้องเข้าคิวรอนะครับทำให้ต้องใช้เวลานานนะครับทำให้เสียเวลาในการใช้ในการดำเนินการนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงในการวิ่งไปเอาน้ำมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไว้คือการใช้น้ำบาดาลนะครับเราอยากจะให้มีการขุดเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ของเทศบาลเมืองของเราเราจะได้ไม่ต้องรอคิวแล้วก็ได้ใช้เวลาได้ทันท่วงทีนะครับชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนในการรอคอยน้ำเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนเป็นเวลานานและต้องรอคอยน้ำเนี่ยหลายหลายชั่วโมงกว่าจะได้น้ำนะครับเพราะนั้นจึงขอฝากท่านผู้บริหาร ช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
นอกจากชุมชนโพตาคิงที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำประปาไม่ไหลในครั้งนี้แล้วครับก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ก็ระนองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำประปาไม่ไหลหรือว่าไหลอ่อนด้วยเช่นกันซึ่งปัญหาน้ำประปาก็ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยากต่อการแก้ไขที่อยู่คู่กับจังหวัดระนองมายาวนานก็ไม่รู้ว่าจะมีสำนักงานประปาระนองประจำร้อยนะครับถ้ามีสำนักงานการประปาและไม่มีน้ำประปาใช้นะครับหล่อแต่ลมฟรีฟรีฟรีเที่ยเดือนสามรอยบางคนว่านี่น้ำไม่ได้จ่ายมาช่องเดือนเลยแต่ว่าเที่ยเดือนสามรอยตุกเดือนว่าต่ำปลื้อที่คุณทรายุทธเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องไป คุยกับการประปาส่วนภูมิภาคว่าจะแก้ไขปัญหากับระนองปรือนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชุมชนโพตาคิงหรือว่าชุมชนไหนก็ตามแต่ที่มีการใช้น้ำประปาได้รับผลกระทบกันทางเพศนะครับซึ่งบางครั้งบางคราวเราว่าแล้วว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะครับจะได้รับการแก้ไขเดี๋ยวก็ปัญหานั่นมาปัญหานู้อาเกิดจากสารเคมีในน้ำทำให้เป็นตะกอนผสมกับคลอรีนแล้วมันทำให้น้ำข้นนะครับคุณน้ำเกลือไปทางบางนะครับนี่มาปั๊มน้ำเสียน้ำดิบไม่พอไม่รู้ปัญหาอะไรกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆไม่สามารถแก้ไขปัญหาก็พี่น้องชาวระนองได้ อยู่เป็นประจำสำหรับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองซึ่งก็เป็นปัญหากับพี่น้องชาวระนองเพราะฉะนั้นฝากการประปาส่วนภูมิภาคครับว่าช่วยดูแลให้สักที่ท่านนะครับถ้าว่าทำไม่ได้ก็หยุดไปเชื่อนะครับแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับพี่น้องชาวระนองสามารถติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันได้เป็นประจำทางช่องระนองแชนแนลพี่น้องมีความทุกข์มีความเดือดร้อนตรงไหนแจ้งเรามานะครับเราจะเข้าไปดูแลประสานให้นะครับแต่เรามาไม่ได้ใหญ่โตได้มากมายไม่แต่เราเป็นผู้ประสานแล้วก็เป็นกระบอกเสียงครับผมให้พี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับต่อเช้าก็จะมีการแข่งขันกีฬาอบจชุมพรโน่ทางจงชุมพรเชนเนลก็ถ่ายทอดสดนะครับถ้าพี่น้องชาวระนองอยากชมการถ่ายทอดสดปัดนั้นมั่งนะครับเหมือนกับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับมีการประชุมที่สำคัญสำคัญต้องมีการถ่ายทอดสดก็สามารถติดต่อกันได้ที่ทีมงานระนองแชนแนลนะครับเรามีเครื่องมือมีรถ mobile อุปกรณ์พร้อมนะครับในการถ่ายทอดสดให้กับหน่วยงานของฐานก็สามารถติดต่อกันได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านหลังปรึ๊ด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 ในแหล่งโทรศัพท์ด้านหลังนี้นะครับวันนี้เวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านเวลาหมดหมดเวลาแล้วอย่าลืมมันเช็คน้ำประปากันได้ดีนะครับก้อนนอนเช็คก้อนเปิดน้ำมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตื่นเช้ามาไม่มีน้ำล้างตูดนะครับโชคดีมีความสุขทุกๆท่านจากลากันไปก่อนสวัสดีครับ แต่ว่าก็ไม่ไล่วันนี้ก็ยังไม่ไล่เหลาประปานะน้องไม่รู้ปรือป่าจำทุกปีให้
เอ่อผมจะมาบอกว่า ถนนสกปรก นะครับว่าไฟฟ้าไม่ติด ผู้ระบายน้ำเอ่อเหม็น ยุงหมา ตลาดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย รถติด ตรงนี้เราจะทำเพื่อ เห็นไหมครับแล้วหลายคนบอกว่าก็แจ้งเทศบาลไปแล้วใช่ครับแจ้งเทศบาลไปแล้วทีเนี้ยใครคนแจ้ง ใช่ไหมคนที่แจ้งเทศบาลก็คือ พวกเรากันเองนะแต่ที่ถ้าพวกเราทุกคนหลายคนเนี่ยบางคนว่าฉันมีวางมั้ง ฉันที่เราไม่เป็นมั้งฉันไม่สะดวกใช่ไหมนี่แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราเหลือคณะกรรมการชุมชนขึ้นมา มีได้อย่างเดียวก็คือความทุกข์ทางใจความทุกข์ที่ได้ทำให้คนในชุมชนคนในบ้านเราใช่ไหมครับได้สิ่งที่ดีๆอันนั้นคืออันนั้นคือความทุกข์ของคนที่ว่า มีจิตใจที่ว่าเสียสละนะครับซึ่งในการเหลือนะครับกรรมการเนี่ย หลายคนเนี่ย มันจะว่าเออไม่น่าจะเป็นภาระแต่มันจำเป็นนะครับเวลาเกิดขึ้นกับบ้านตัวเองบ้านเราเองแล้วเนี่ยแต่ใครจะเป็นคนทำให้เราใช่ไหมก็พวกเราเองหลังเพนะซึ่งทีนี้เวลาเหลือกรรมการเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนว่าปล่อยหน้าที่ให้ให้เป็นของคณะกรรมการเพื่อเป็นของประธานซึ่งไม่ใช่นะครับกรรมการนะครับหรือประธานเนี่ย เป็นแค่ตัวแทนเป็นแค่แกนนำเท่านั้นเองเป็นแค่ว่าเออ เป็นแค่ว่าคนจะได้รู้ว่าคนคนนี้ทำหน้าที่อะไรจะแจ้งได้ยังไงจะบอกยังไงแต่ว่าคนที่ทำก็คือพวกเราทั้งหมดในชุมชนพวกเราทั้งหมดในที่อยู่ในอย่างเดียวกันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับผม
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า